นะพี่
เชี่ยตกใจบริษัท
พี่ทำอะไร
เย็ดแม่กูนึกว่า
เสียงดังอะไรอย่างเงี้ยพี่ ฮะ ไม่นิติเขาไม่ไหวกับพี่แล้วนะยังไงช่วยเซ็นใบจะใบจ่ายด้วยพี่ ช่วยเซ็นใบอันนี้เราจะได้เรียบร้อยสักทีนะพี่นะ
ไอ้เหี้ย เย็ดแม่กูตกใจจริง
อืมนิติเขาจะเวนคืนห้องพี่นะโอ้โหนี่ห้องหรือมันโกดังหรืออะไรวะพี่มันมัน ของมันเยอะอย่างเงี้ย
เราเข้าใจแล้วว่าเราเมื่อกี้พูดเสียงดังจริง
และไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนิติเดินมาต่ออีกทีนึงนะน้องเฮ้ย
นี่ครับผมก็แขกรับเชิญวันนี้ครับผม
ครับผมผมแขกรับเชิญนะฮะวันนี้
นี่เรามาแถวนี้ได้ไงอ่ะ อยู่ไว้
พี่เอเจบอกว่าบังคับให้มาพี่
ทำไมมีกลิ่นกลิ่นทูบด้วย
ไม่ใช่
ผู้ขี้ยกินหม่าล่าพี่
ใช่อ่ะ แต่กูดมดิ
หม่าล่ากูไปกินมา
เออหมาล่าเฮ้ยมันกลิ่นเหมือนทูบเลยเอาจริงกลิ่นเหมือนทูบตะมุกมากกูไปไหว้มาเห็น
งั้นหม่าล่าก็กินเหมือนทูบมาตั้งนานแล้วพี่แค่ไม่รู้ตัวเฉยเพราะพี่ก็กินหม่าล่า
เชื่อกูตกใจเมื่อกี้ใช่นะถ้าแกล้งทำดัดเสียงกูร้องไห้นะเว้ยกูเปิดแล้วเมื่อกี้เวลาเสียวอะ
เฮ้ยจริงเหรอ เย้
บอกเลยครับ เดี๋ยวบอกเลยครับ กูร้องไห้
แสดงว่าขึ้นมาบ่อย
เออ
ก็คือจะถ่ายทุกมุมเลยเหรอ
ดีนะดีนะ
ไอพี่เอาไปขาย
พี่เต้พี่เต้
จำได้หมดอะ
เนี่ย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 นี่
ขายช่องแชท โอ้โหเล็ก
นี่มาเอาขนม
เล็กจัดเล็กอะพี่
นี่เขามาเอาขนม
นี่มันแต่มันมันมันเท่มากกดปุ่มเดียวมันแน่ๆเลยเว้ย
นี่
เท่มากเลยเว้ย
ไอ้กูมาถึงแม่งขายกูเลยก่อนเลยถังขยะไอ้สัส
นี่คือสิ่งที่กูอยากขายให้มันได้เลยถ้าขายได้นี่คือจบเลย
เนี่ยนะถังขยะที่เอามาค่ะ
ใช่มันลืม
นี่อะไร
พี่อยู่กันสองคนพี่ทิ้งขยะแค่นี้เหรอ
เนี่ยเสร็จแล้ว
โอ้โหพี่ก็พี่ดูดิไอ้คนเนี้ยที่ว่าเราทิ้งเลยได้พี่ปกติอะผมก็มีใช้ถุงอะ
ไม่ไม่อัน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 
อย่างเงี้ย
มันมีหลังบ้านอีก
ไม่ใช่คืออันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยมันเข้าขนาดมัน ไม่ทิ้งได้ไปอย่างเงี้ยคือเมื่อกี้กูใส่ขยะกูเอาออกน้อยไงนึกว่าขยะมันน้อย
ไอ้ถุงนั่นนะคือกูเอาตูดหย่อนลงขี้ก็คือเต็มเลยพี่ คือแค่เนี่ยกูเอาเนี้ยกลับไปเนี่ยพี่แบ่งให้เนี่ยไม่เทใส่ในกระหมดเลยเนี่ยไอ้ถุงนี้นี่คือใช้แทน
เนี่ยเมย์มาเอาอ่ะ
เนี่ยมาเพื่อเอาไว้เนี่ย
เล็กจะตาย
มาเพื่อเอาไว้เนี่ย
เออ เห็นไหม
เหี้ย ตกใจจริงเมื่อกี้
โอ้พี่เหลือจะเชื่อห้อง
สั่นเอา
ตกมาหลายรอบแล้วยามขึ้นมาเนี่ยหลายรอบแล้ว
ไหนอย่ามองรองเท้าพี่
เอ้ยแต่พี่แต่เสียง
เต็ม โอ้ยเชี่ย
เมื่อก่อนมันไม่ได้ขนาดนี้มัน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 ค่อยๆเพิ่มเติมมาเรื่อย
ไม่ใช่เมื่อก่อนเยอะกว่านี้เอาออกไปแล้วแล้วอันนี้มาใหม่
เห็นแล้วผมรู้สึกโมโหเลย คือผมก็ไม่ใช่คนสะอาดเลยนะแต่ห้องพี่มันก็ไม่ได้สกปรกนะอันนี้ไม่ใช่สกปรกนะอันนี้คือของมันเยอะแต่คือฝุ่นมันไม่มีหรืออะไรเลยนะ
ๆเออ
ไม่มีสิ
มันสะอาดเลยแหละแต่มันแบบของมัน
เออไม่มีสิดูแม่บ้านยืนเท้าเอวอยู่นะ
ของมันเยอะไป
นี่ไง
มันเยอะมัน
พี่
มีคลิปขายยัง
เยอะว่ะ นี่กับวันนี้ได้ไม่น่าเห็นแล้ว
พี่ควรทำแบบเมย์บ้างนะแบบเนี่ย แอปมีใครเอาบ้างอันเนี้ย เออนี่
อ๋อ
ไม่เอา
นี่นี่ สวยมากอันนี้อันนี้ยังใช้ไม่หมดเลยนะนี่ดูยังเหลืออยู่เลยข้างในเอาปะ
ไม่
อะไรอะพี่ขายไปบ้างเฮ้ยเนี่ยพี่มีทั้งสองอันก็แบ่งแชทอันนึงนี่
ไม่มันเช้ามันเช้ากับกลางคืน
มันเช้าไปเย็น
ของพี่กิ๊ฟไม่ใช่ของพี่ของพี่กิ๊ฟ
ไม่ทั้งหมดเนี้ยมีของกูอยู่นิดเดียวเองมี
คือผมรู้เลยเพราะมันสภาพเดียวกับเมย์เลยของพี่กิ๊ฟแค่มีอันที่อันนึง
ไม่ใช่ของ อันนี้ของพี่ ของนี้ของพี่หมดเลย
เอางี้ไอ้กูให้มึงดูนี่กูให้มึงดูนี่
โอ้ยเธออย่าทำแบบนี้ทำไม
ไอ้เราให้ทุกคนดูเว้ย
นิติเคาะแน่นอน
นี่มึงดู
เธอทำไมทำแบบ
น้องจะขายครีมก็เบาๆหน่อย
กูดูฮะ
เพราะเขาเป็นคนสั่งให้เธอซื้ออะคนของ
อัน อันอันที่ถ่ายอยู่ดูอะใช่ไหม
ก็เหลือเชื่อ ทิ้งพอแล้วพี่
เนี่ย
พี่ก็พี่
แทบไม่มี
พี่ก็พี่
อันนี้คิดว่าไม่มีที่ใช่ไหม
เฮ้ยทำไมทำแบบนี้
ขึ้นขึ้นมือ อยู่
ไปดูดินี่ซื้อตู้ใหม่แล้วกัน
แล้ว แล้ว แล้วพี่เจบอกให้เรียกมาเซอร์ไพรส์พี่กิ๊ฟเผาจะชัดเลยพี่เผาพี่
อ่ะแล้วเปิดตู้เปิดตู้ดิเปิดตู้คือตู้นั้นพี่ให้เจเจไปตู้นึงเลยเว้ย พี่บอกเลยเราเราบอกว่าเฮ้ยเอาเอาเสื้อผ้าเอาเสื้อผ้ากลับไปบ้างไหมอะไรเงี้ยเอาแบบไปไว้บ้านแม่พี่ก่อน
อยู่จนเมย์ไม่ต้องบอกขายเป็นพ่อค้าขายออนไลน์
ไม่ได้คือ
ไม่ไม่ใช่ก็ถูก
มันท้อนะหลายๆครั้ง
ก็เขาลบของเก่าไว้ไว้บ้าง
มึงเป็นจานบินบ้างมึงเป็นแบบมึง
หน้าไหนหน้าไหนคือตอนนั้นหน้าไหนคือแบบ
นายกำลังตรวจสอบ
เอเลี่ยนบ้าง
ไม่แล้วแล้วแล้วลองลองคิดดูว่าเดี๋ยว
หน้าหน้าไหนคือเหนื่อยใจจริง
เหนื่อยใจ
คนนี้คนนี้จะตายแล้วมาอยู่เนี่ย
คือถ้าสมมติว่าวันวันไหนก็แล้วแต่ที่แบบว่าผมมีโอกาสได้มาที่นี่
กันอยู่ในเนี้ยยืนเรียงกันอะ
อ๋อเราก็อยู่ในแชทใช่ไหมโอเครับเรื่องเลย
โดยที่แบบพี่บอกว่าให้เดี๋ยวไปเข้าน้ำผมเก็บ โยนไปทิ้งหมดเลยเนี่ยแล้วพ่อผมมาพ่อผมทิ้งหมดเลยนะ
เออ
เสียดาย
จริง
เห็นแล้ว
นี่
แต่ถ้าเกิดว่า
ทิ้งหมดเลย
ไม่เสียไม่เสีย
พี่เผลอคือมันเก็บหมดเลยนะ
ไม่เสียหรอ จะให้นายมาลองชิม
ไม่เสียไม่เสีย
ไหน
บ้าเหรอทำไมไม่เสีย
แล้วพี่ด้วย
เสียเปล่า
ไม่เสีย ไม่เสีย
เอาหน่อย
ดูดิไม่มีที่ไว้ขนม
พี่เจขี้หลอกอ่ะ
พี่รองเท้าดูดิ
ไม่เสีย
เนี่ยเสียเธอว่าเขา
ดีนะให้กูกินก่อน
ไม่เสียไม่เสีย
อันนี้อันใหม่หมดเลยอันเก่าอยู่ข้างบ้านพี่พีทหมดแล้วค่ะ
เธอดูรองเท้าพี่เจ ตามถึง
บ้านพี่พีท
สามสิบคู่
ไม่ใช่อยู่บ้านพี่พีทอันนี้อันใหม่
พี่เป็นตะขาบเหรอพี่
แล้วมีรองเท้ากูอยู่ประมาณสามคู่แต่ว่า
ตราบใดที่พี่ไม่ได้ออกมาข้างนอกแล้วทำอย่างเงี้ย สี่ขาพี่อย่าซื้อรองเท้าเกินสิบคู่ จริงๆพี่
อันนี้ของพี่หมดเลย
มีภูมิใจด้วยเลยไงมีของพี่หมดเลย
โอ้โหมันยังมีข้างในอีกอะจากข้างบนเนี่ย
นี่
ไม่แล้วกูกูขอกูขอลิ้นชักหนึ่งไม่ได้นะ
พี่
ไม่ได้ก็เขาบอก
ตู้เนี้ยเอาตู้ไปขอเจเจหมด
เขาต้องบอก
กูขอแค่แบบขอขอแค่อันนึงเอาไว้ใส่ถ่านใส่อะไรเงี้ย
โอ้โห โอ้โหพี่
พี่หนู
กูนึกว่าร้านเสริมสวย พี่ของบ้านผมอ่ะคือขนาดเท่านี้อยู่ในห้องน้ำ และแค่นั้นนะผมก็บ่นชิบหายแล้ว
ไม่ได้ห้ามบอก
แล้วมันหน้ามีร้องไห้ด้วย
ไอ้หน้าหนูร้องไห้เอ้าผีมาร้องไห้ด้วยกันดิ
ร้องไห้แต่คนเดียว
อะไรครับเนี่ย พี่อย่างว่างเลย
ไปกินให้ดูนี่ไงเครื่องล้างจานเรายังใช้
ไอ้นายมันก็ใช้อยู่แล้ว
โอ้โห วัวเลย
อ่ะมีมีมีนี่ขายมีขายอันไหนอ่ะขาย
เออ
อุ้ยมีที่นวด
ขายนี่กัน
ว่าผมไม่ค่อย
มันนวด
มันเหมือนสัญญาเลยเหมือนสัญญาเลยสบายจริง
อันนี้อะไร ข้างหลังนะพี่
นี่อย่างนี้เลย
ไอ้ไอ้แบบเนี้ยคือควรไปขายทิ้งอย่าแชทที่เอาแชทไม่แชทขายแชทบ้าง จริงๆนะ คือกูไม่อยากมาละผีมาคนเดียวนะถ้าตายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาผีตายผีมาคนเดียวนะมันไม่มีที่สิงด้วยซ้ำมันจะสิงอะไรอ่ะ
แล้วอะไรออกมาว่า
เรานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยกันก็ได้
ผีอยู่ตรงนี้พี่
อะไรออกมาว่า
ยืนต่อแถวอย่างเงี้ยเหี้ยจะหลอกกันดีวะ
มีแค่ห้องน้ำอ่ะที่อยู่ได้อ่ะพี่
นี่นี่ไงอะไรใช้
แล้วไปกินหม่าล่าร้านร้านร้านไหนมากัน
อันเดิมแหละ
แล้วขับมาถึงนี่เลยเหรอมันวนแล้ววนกลับอีก
ท้อเลย
เพราะอะไร
ไม่ขับหนูไม่ขับ
เยอะหมดเลย
มาหาพี่กิ๊ฟโอ้โหสบาย
คือมันเหมือนว่า
สบาย
ถ้าสมมติว่าผมสะดุดแค่ทีเดียวอ่ะห้องนั้นห้องนี้มันลงไปข้างล่างเลย คือชั้นนี้มันรวมกับชั้นข้างล่างอ่ะ
มันจะอบอุ่น
แต่ก่อนมันเป็นโนอะ
ก็บอกมีเปียโนอยู่ในนี้เป็นคนเอาออกพี่กิ๊ฟเอาออก
เปียโน เปียโน
แล้วแบบพอไม่ไหวมันลก
ในห้องขนาดเท่านี้
มันลกจนไม่ไหวต้องต้องเอากลับไปหนึ่งอย่าง
ยังเกินไป
แบกกันไป
ใหญ่
เอาเลือกเลือกตายแล้วจะมาอยู่ตรงไหนเลือกเร็ว
ไม่มีที่คือแค่จะมานั่งห้อยขาตรงนี้หัวยังติดอย่างนี้เลย เออถ้าผีห้อยขาบนพัดลมไม่ได้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ขนาดมองไปข้างบนนะคิดว่ามันจะโล่งนะปกติไอ้นี่มันจะโล่งๆนะ สองอันน่ะ เต็มไปหมดเลยอะ กรอบรูปอีก
หนูยับอะ
ไม่ไหวว่ะ
ยับแน่นอน
นี่นี่ของผมเนี่ยคือเนี่ยเนี่ยที่เก็บที่ที่
มีเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง
เครื่องสำอางของเมย์ผมให้อันนี้คือชั้นเดียว มีแค่มีแค่อันนี้อันเดียว
แค่นี้เหรอ
ถ้าเกินกว่านั้นผมหยิบทิ้งหมดหยิบทิ้งหยิบทิ้งหยิบทิ้ง
ใช่เครื่องสำอางหนูมีแค่ชั้นแบบเนี้ยชั้นเดียว
อ้าวก็พี่ของพี่ก็อยู่อันนี้เดียว
อย่างเดียว รู้ตัวอีกทีไปอยู่ในถังขยะเคยทะเลาะกันตั้งหลายรอบแล้ว
ก็นี่ไงดู
ว่าบอกของไปไหนผมบอกถังขยะ
ก็ของพี่ก็อยู่อันนี้อันเดียวไหนดี อะไรดี
โอ้โหพี่ cushion cushion นี่มันคือที่ที่ตกแก้มใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
มันคือรองพื้นที่แบบว่าแบบ
สี่ ห้าหกเจ็ด
ไม่ใช่รองพื้น
เนี่ยคือเปิดได้ทั้งร้านสองร้านสอง
แปดเก้าสิบ
หนูมีอันนี้อันเดียว
สาขา ยังแบ่ง cushion กันใช้ไม่หมดเลย
ในเนี้ยนะ
เจ็ดแปด
มีในเนี้ยหนูมีอันนี้
ของจริงว่ะพี่
สอง
อันเดียว
ก็คือพื้นที่ทำงานกูมีอยู่แค่นี้
คันคันแล้วพี่
อันไหนใช้ดี
ผมไม่ชอบเห็นอะไรเงี้ยผมคัน
สิบเอ็ดว่ะ นี้เหรออันนี้ใช้ดี
เพราะตอนแรกมันไม่ได้ขนาดนี้มันค่อยๆแบบ
อันนี้ใช้ดี
มันค่อยลามไปเรื่อยๆ
แล้วก็อันนี้ใช้
ลามอ่ะ
เออ
อันนี้มันไม่ค่อย
โอ้โห
มัน
ปกปิด
เยี่ยพระรามยิ่งกว่าเทอร์เรียอีกไอ้สัตว์
พระรามอ่ะ
ยังดีมีที่ให้น้ำมีที่เก็บน้ำ
ถ้าถ้าในเนี้ยมีอันนี้อันเดียวใช่ปะ
จะบอกว่าตู้เย็นก็ไอ้นี่ด้วย
นี่
ไม่ค่อยได้ซื้อ cushion เพราะรู้สึกถูกกับ
อันนี้ก็ดีลองดู
เฮ้ย เฮียตู้เย็นเหมือนบ้านเราเลยบี
ก็อันนี้
อ๋อเอออันนี้
ไอ้ตู้เย็นเหมือนบ้านเราเลยว่ะมีขนม
เอออันนี้
เฮ้ย
หน่อยนึงกับมีน้ำ
พี่เดชใช้อะไร
คนละไม้คนละมือแบบจิ้วจิ้วทิกแท็กโทนอ่ะรู้จักปะ
แล้วก็มีแน่นอนตะเกียบ
งานแนะนำ
กระเจียนต้องมี
กล้อง
แต่พี่ว่ารู้สึก
กล้องอันนี้คือตู้เย็นที่ผ่าน
เพราะว่ามัน
ตู้เย็นผ่านห้องน้ำผ่าน
ขาวอยู่เนาะ
ระวังนะอย่าพูดแรงพูดแรงเดี๋ยวตกตรงนี้นะ
หรอ พี่ว่ามันมันเข้มอ่ะ
สวยมากเลย
มึงต้องดูเวลาเปิดอ่ะ จะบ้าปะเนี่ยเปิดตู้เย็นนี้อ่ะเดี๋ยวมันโดน
เปิดออกมาอย่างนี้ก็ไม่โดนอะไรเลยที่บ้านนะ
เนี่ยเปิดได้เปิดได้แค่นี้นะเปิดได้แค่นี้นะ นั่นแบบขูดเดี๋ยวมันขูด
ลองดิ ให้มันร้อนแบบ
โอ้แล้วแล้วคือใช้ใช้ตู้เย็นใหญ่ตู้เย็นขนาดเท่า
ไม่ได้
แต่แต่ไม่เคยใช้ไฟฟ้า
ผมเลยอะห้อง ห้องแบบไม่ใช่เลยแต่ซื้อทั้ง
เอาลองดูดิ อ่ะแล้วให้มันร้อนแบบนึง
จีมาดัดขนตาดิ
อ๋อ
พี่เจแนะนำที่ดัดขนตาไป
โล ถ้าดาวตกตาผมข้างหนึ่งผมเอาได้ไปขายอันหนึ่ง
เอาลองดิให้มันตรงนี้มันร้อนนิดนึงก่อน คุณไปกระจก
ไม่แล้ว
ให้มันไม่เป็นอะไร
เมื่อก่อนมันมีโซฟานั่งแล้วมันคงโล่ง
อืม
น่ากลัวว่ะ
ๆโล่งๆ
มันมีแต่ของพี่กิ๊ฟไปเยอะ
โซฟาตัวเออเนี่ย
คือเมื่อก่อนมันจะเมื่อก่อนไม่ได้เป็นขนาดนี้
ของพี่กิ๊ฟอ่ะ
ของพี่กิ๊ฟเยอะผมเห็นแต่ของพี่ตอนเข้ามาเสื้ออะไรเนี่ย
อะไรของพี่อยู่ในพื้นที่ของพี่กิ๊ฟอยู่ข้างนอกเหมือน
แล้วเนี่ยเจเจบอกว่าจะจะค่อยๆเขิบตรงเนี้ยมาใกล้ไปเรื่อย
ค่อยๆล่นมา
เขาบอกว่าเนี่ยมันกินพื้นที่เยอะไปแล้ว
ตัวพี่ค่อยๆเตะค่อยๆติดชาเขียวไปเรื่อย
กู เออกูจะนั่งเล่นแบบว่านั่งเล่นแบบว่า
ไม่ใช่มันมันดูรกเพราะว่าตู้เย็นเธอแล้ว
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเออมันเพราะตู้เย็นจำไว้
เออ
อันนี้เช่าหรือซื้อพี่โด
คือ
ซื้อครับ
แล้ว
นานแล้วปะ
เมื่อไหร่จะร้อน
อ่าแล้ว
ร้อนแล้ว
ขายเถอะพี่
เอา
ขายซื้อบ้าน
ไม่ไหนกำลังกำลังละกำลัง
เออถ้าซื้อบ้านน่าจะสบาย
นี่ไงร้อนแล้ว
นี่คือร้อนหรอ
อีซี่
แล้วก็
ใช่เธอ
อยู่กำลัง
ให้
เพิ่งรู้
จะมา
เจเจเอาของไปอยู่ในห้องห้องเดียวหมดเลยนะห้ามเกินห้องนั้น
ที่มาเธอรู้ไม่รู้หรอก ดันจากข้างหลัง
มา คัน
ต้องยาทาพอมีนะ
ไม่ผมคันเพราะพี่นี่แหละ
อ๋อ
ผมคันเพราะของพี่นี่แหละ มันไม่ได้คันอะไรเลยพี่
เออว่ะ
เออแล้วเขาคาใครมาก็บอกว่าโอ้โหห้องแม่งแบบ
อืม
ถ้าใครจะดันจะอะไร
ผมว่าในยุคที่ห้องผมของเยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้มันยังไม่เยอะเท่านี้เลย
เออว่ะมันร้อนอ่ะ ก็คืออันนี้จะป้ายยา
เคยเคยเห็นใช้ดีนะมันอยู่นาน
ขนตาไฟฟ้าแต่ไม่
ของของสำคัญน่าจะต้องมีนะอย่างเช่นหมวก safety เนี่ย
ใช้ดีใช้นานเฮ้ยไม่ใช่มันใช้อยู่นาน
เผื่อว่าห้องจะมีโยวิศวะโยธามาทำบ้านเราต้องมีหมวก safety ไว้พี่
มันแต่ละลายอยู่อย่างเงี้ย หรือตอนนี้ต้องบินเท่าไหร่
เรามีหมวก safety ไว้
เราต้องมีเรามี soft fail ต้องมีอาริอันเนี้ยถูกต้อง
ประมาณสี่ร้อยสามร้อยกว่า
แต่ของสำคัญต้อง
สี่ห้า
เดี๋ยวจด
มีเนี่ยคือโอเค
จดไว้
ไม่มีปัญหาอะไร แล้วกล่องรองเท้ามีไว้ทำไมอะพี่
ฮะ
กล่องรองเท้ามีไว้ทำไม
ตรงไหน
กล่องรองเท้า
เดี๋ยวเดี๋ยวทำที่
อ๋อมีรองเท้าอยู่ข้างในมีรองเท้าอยู่ข้างใน
มีรองเท้าอยู่ข้างใน
ก้มลงไปดูสิตรงนี้น่ะ
พี่โมโหผมทำไมผมต้องโมโหพี่นะเนี่ย
ก้มลงไปดูยังไม่ได้ทำที่ใช้บ้านรองเท้า
หนึ่งหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่หกคู่ข้างในนั้นอีก
ข้างในนี่ประมาณอย่างละห้า
รวมกันประมาณสิบสามคู่
อย่างอย่างละห้า
สิบสิบหกสิบสิบหกคู่
นี่มีมีไอ้ดำๆไอ้ดำๆเปิดมามันมีดำๆ
เต็มหมด
โอ้โห
แล้วนี่ก็คือหนึ่งคู่
นั่นแหละทางบ้านผมอะพี่มีแค่ตู้เนื้อตู้เดียว
คู่สาม สี่คู่ห้าคู่
แต่ว่าที่ข้างนอกก็ไม่นับ
ผมให้เมย์หมดเลย แล้วผมผมอยู่นอกบ้าน
ไม่พอตายเหอะอย่างนั้นน่ะ
อ๋อของหนูเป็น
เออ แต่ผมให้แค่นั้นตู้เดียวถ้าเลยมา
ที่ ที่บ้านอ่ะมีมีอันอันนี้แต่ว่ามันมันหนาหนาแบบหนา
จากตู้นั้นนะคู่เดียว ถังขยะ
ไม่เป็นไรเมย์เวลาถ้าเกินนะเมย์ทำแบบนี้
เอามาเท่า ทำแล้วไม่พอ
ถังถังขยะพี่ผมผมมัดรวมกันอะแล้วก็ถังขยะ
ยังไม่ได้เก็บข้าวอะไร
อันนั้นมันขนลุกจริงอันนั้นมัน
เอาใช้
ขนลุกจริงคือมัน
ขนลุก
อย่าบอกนะว่านี่ทำกาแฟไม่ใช่ใช่ไหมพี่
เครื่องทำกาแฟ
ใช่
ไม่ค่าทำกาแฟต้องมาอยู่ข้างทีวีอะพี่คิดดูดิ พี่เป็นวิศวะโลกไหนเนี่ยจิตใจการเรียนวิศวะปอโทของพี่มันไม่ทำให้พี่รู้สึกผิดบ้างเลยเหรอ
แล้ว
ขนาดกูเรียนสถาบันไม่จบกูเห็นเครื่องทำกาแฟมาอยู่ข้างทีวีกูยังรับไม่ได้เลย
แล้ว ข้างบนนั้นเอาไว้วางอะไร
ไม่กูว่าที่รับไม่ได้สุดคืออะไรปะเพราะ
ไม่ไม่ใช่มันเป็น
อะไรพี่
กูสำหรับกูนะ
ตัวต่อ
ดูนี่ดูนี่นี่ขำจริงนี่ขำจริง
อะไรอะ อะไร
เวลาจะกินข้าวอะ
ยก
อ่านั่งเป็นคนเดียวแต่ถ้าสองคนปุ๊บ
อ่า
ไม่ใช่ก็บอกก็บอกว่าให้ไปซื้อโต๊ะเก้าอี้ใหม่เธอไม่ไปสักที
ไม่ต้อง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  ต้องต้องระหว่างนี้เพราะอะไรปะเพราะเปิดไม่ได้ เปิดเดี๋ยวติดแล้วเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวติด เปิดได้เปิดปุ๊บเดี๋ยวติดนี่
ก็บอก
อ่ะพอเรากินเสร็จปุ๊บก็ต้องยกมันนี่
แล้วเขาเป็นคนนั่งตรงนี้ป่ะเขาเป็นคนยกเข้ายกออกเธอนั่งตรงนั้นสบายใจเฉิบ
อันนี้มันเหมือน Tetris เลยนะพี่อันนี้มันเหมือนแบบว่าแบบเกมแบบ
ไม่
unpacking อ่ะเออมีเกมที่ unpacking มันเป็นเกมที่ต้องต่อโต๊ะต่อตู้ให้มันอยู่รอดอะ
หนังสือเธอเยอะไปหมด
เกมแค่ เจ็ดคูณ
นู่นไปเห็นลังอยู่หลังบ้านหรือยัง
หกสิบเองจริงเหรอพี่นี่เหรอ
ลังอยู่ทางเดินอ่ะ
แต่หนังสือทั้งหมดของพี่กิ๊ฟนี่ยังไม่เท่ารองเท้าพี่นะ
ใช่เหรอ
โอ๊ยทำอย่างนี้ได้ไง แต่ของพี่มันอยู่ในพื้นที่สวย
นี่คือมืออาชีพเลย
ถ้าอยากให้สถาปัตย์ออกแบบแบบแก้ไขที่ไหนทำไงทำอะไรบ้าง
ทุบทิ้ง
โอ้ ยหมด
ขายผมว่าแนะนำขายอย่างเดียว ขนของไปที่บ้านคือซื้อบ้านขนของไปที่บ้านแล้วก็ขายที่นี่ตอนมันโล่ง
ไม่ และและที่ที่คุยมาสรุปได้คือพี่เจบอกว่าเพราะนั้น
รีโนเวท
มันเลยทำให้ห้องรกฝากไว้
ใช่
ไม่แล้วแล้วคือเอากลับไปน้องจะเอาอะไรมาใส่เอารองเท้าขึ้นไปยันน้องหมดแล้วหรือว่าอะไร
ถ้าเขาบอกแล้วห้องเธอต้องรื้อทั้งหมดต้องทำเป็นตู้
คือห้องเจเจ ดีไซน์ว่าทุกคนเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเป็นตู้หมดเลยเว้ย
แล้วทุกอย่างต้องไปอยู่ในตู้
ตู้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 
ตู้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 
เวลานอนก็คือมีตู้หนึ่งนะที่มีชุดนอนข้างในแล้วพี่ก็ต้องยืนนอน
แต่แต่ผีเข้าไปนอนผีเข้าไปหลอกไม่ได้นะแม่งแน่นสั่นเลยมันจะแบบว่ามือมือแบบอยู่ดีตู้เรื่องมาแล้วเป็นมือไม่ได้เลย คือของว่าแบบแน่น
โอ้โห
ใจร้าย
ก็ทำอย่างนี้ไม่
เรามาบ้านเพื่อนที่เป็นอย่างเงี้ยได้แต่นั่งอยู่เฉยๆเราไม่กล้าเดินไปไหนเลยผมกลัวเตะมันจะแบบโค้มลงมาหมดเลยทุกอย่างเราพังไปหมดอะ
ดูพี่ดูแลนะ
ที่เป็น น่าจะพี่น่าจะเป็นโรคแบบต้องเห็นอะไรเต็มแน่ มีโรคอยู่ชนิดนึงพี่
เห็นอะไรเต็ม
สมมติอะตรงนี้ใช่ไหมพี่ มันเหลือที่ครึ่งนึงพี่ไม่ได้พี่ต้องซื้อ cushion อีกครึ่งนึงเพื่อให้มันเต็มมันเป็นโรคอะพี่ มันโรคแบบกลัวความแคบหรือโรคเอ่อ perfection อะ
เออว่ะ เออโลก
โอ ซี ดี อะ
เอาถ้ามัน
พี่เจเป็นโรคแบบนั่น
ถ้ามันว่างก็แสดงว่าใส่ได้
ตู้นั้นมีเป็นตอนแรกมันอาจจะมีเป็นระเบียงอันเดียว
อ๋อไอ้ข้างล่างนี่ก็จากเมื่อก่อนมันก็คือ
มันมีอยู่แค่นิดเดียวอะแล้วพี่เจรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเหลือที่สองช่อง
ไม่เกี่ยวก็มันมีของมันไว้ได้
เออก็มันว่างก็มันก็ซื้อมาใส่ได้เพราะมันว่างไง
อันนี้ให้ไนท์ไปเลยไหมล่ะเนี่ยมันเต็ม
ตู้ตู้แอร์ข้างบนยังว่างนะพี่มันมีร่อง หาอะไรมาใส่นะพี่
เฮ้ย
ท่อแอร์ยังวางอะไรได้เลย
ไอ้เนี่ย ไอ้เหี้ยป้ายังไม่ได้ทำ
ซอฟงซอฟเฟลวางวางท่อแอร์
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพักไม่มาครบ
กล่องนี้ก็ safety card นะพี่ขนม
ของพี่กิฟเลยรกมาก
safety card ของพี่เหรอ
ของพี่กิฟต์ลบ
โอ้โห
เออหนังสือพี่กิฟต์เนี่ยลบห้องเลยเห็นไหมทำไมไม่ออก
เดี๋ยวมาเขาหน้าตัวกูนั่งติดเนี้ยติดติดไอ้กำแพงเนี้ย
โคตรแย่
ดูพี่กิฟประมาณหนึ่งเอื้อมเอาอะไรบ้างตู้เย็น
โอ้เออมันเป็น habit ว่ะผมว่า เพราะว่าถ้ามีบ้านอยู่พอมันเริ่มเดินไปสักพักมันจะเริ่มชินพี่เราเดินขึ้นบันไดบ่อยเราก็รู้สึกว่าการเดินไม่มีปัญหาแต่พอพี่มีพื้นที่อยู่แค่นี้ ก็ยื่นมืออย่างเงี้ย ก็จะเริ่มแล้วพี่เอาเซลเบียร์แล้วพี่อะ
มันก็ใช่ นิดเดียวละ
นี่เกี่ยวละเกียร์ต้องแบบนี้ละ อยู่บน เด็กติดดูแชร์เจเจก็ต้องมานั่งเข็น
พี่กิฟทำอะไรนั่งแค่ตรงนี้กับตรงนั้น เราติดกลางหมด
เออ เจ๊ก็กวาดห้องกวาดห้อง
เอ้ยพาไปดูพาไปดูระเบียงระเบียง
ระเบียงยังมีอะไรอีกเหรอระเบียงควร
เรียนทำไม
อยู่ได้เยอะระเบียงอยู่ได้เยอะไง
จะโล่ง
อ๋อระเบียงได้เยอะไม่มีอะไรมีแค่เครื่องซักผ้า
ระ ระเบียงโล่งสุด
ยังอยู่ได้
ที่โล่งสุดกลายเป็นระเบียงอะใน
ไปดู
ต้องไปดูด้วยเหรอ
ในห้องอะ
ไปไปยืนจะได้มีที่จับจองมันว่าตายไปแล้วมันอยู่ตรงระเบียงได้
โอ้โหตาย
พี่พี่บอกว่ากินหมูกระทะในห้องน้ำผมเชื่อมากกว่าเลย
ไม่รู้หนู
ห้องน้ำไม่กว้างกว่าระเบียงอีก
หนูจอง หนูจองแล้วไอ้เก้าอี้โยกนั่นจองแล้ว
โอ้ย
คือถ้าเพื่อนมานอนก็คือต้องให้นอนในห้อง ผมไม่ให้นอนที่อื่นแน่นอนอะ
ไม่เมื่อก่อนไม่มีตรงนี้เพื่อนนอนตรงนี้หมดเลย
ถ้าเป็นห้องผมนะสมมตินะ ตรงนี้นะพี่
เรียงนี้
ไม่เมื่อก่อนมันไม่มีนี่ไง
อ๋อไม่มีโต๊ะไม่มีอะไร
คือพี่โต๊ะเมื่อก่อนมันเป็นโซฟาอย่างเงี้ย
ใช่เมื่อก่อนโต๊ะเธอหันหน้าฝั่ง
อะไรสักอย่างเออ
ไม่มีแบบนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี อันนี้คอมเธอเนี่ยเยอะ
แต่จะคอมเนี่ยกูต้องย้ายไปอยู่นี่แหละ เดี๋ยวกูตั้งติดติด
ฝังฝังฝ้าไปเลยไป
อันนี้มันมีวิธีอยู่พี่ที่คือต้องทำไอ้พี่เคยเห็นเตียงสองชั้นที่มีบันไดขึ้นไปปะเออมันต้องทำอย่างนั้นมันต้องทำบันไดขึ้นไปขึ้น step อย่างนั้นแล้วพี่ก็อยู่ข้างบนแล้วล่างจะว่างให้พี่เจเจเก็บของข้างบน
กูจะเหมือนตุ๊กแกเลยเลยแล้วอยู่
พี่ต้องไปอยู่ข้างบนตรงนู้น แต่มันได้ได้แค่ครึ่งตัวพี่ห้ามยืน มันพอได้อยู่ถ้าเป็นอย่างนั้น ของจริงว่ะ
ที่มันไร้ล่าสติ
อ่า
กิฟลงไปส่ง
อ่ะป่ะป่ะ
จะลงไหม
โอเคลงลง เจอทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณแชททุกคนด้วยฮะ
อ่า
เอ่อด้วยช่วยกันบริจาคหน่อยนะ ใครดูอยู่ช่วยกันคนคนถึงพี่กิ๊ฟไม่ค่อยอ่านซับไม่ค่อยไม่ค่อยดูนะแต่ช่วยช่วยกันหน่อยนะคนละยี่สิบห้าบิตคนละแบบสิบบิตอะไรเงี้ย สักวันพี่กิ๊ฟก็จะได้มีตังค์ซื้อบ้านสักทีผมว่า
ไม่มันจะซื้อแล้วมันจะทำแล้วมันจะทำมันจะทำแล้ว
เออแต่พี่จะได้สบายใจขึ้น และจะได้มีตังค์ทำตู้ด้วยตู้ไม่ได้ถูกพี่
แล้วแล้วเมื่อไหร่จะคบกันดีๆ
ยกเว้นจะทำ built-in
นะ
พี่เจรอมาขออยู่
ถ้าซื้อตู้ไม่ถูกหรอก built-in นะถูก
อ๋ออย่าเลยเอ้ย
เย้
You
โอเคโอเค